สวัสดีทุกคนครับวันนี้ มา เปิดน้ำดื่มครับจากบ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ครับตามที่เห็นน้ำที่เห็นนี่จะเป็นทั้งน้ำดื่มน้ำอุปโภคบริโภคของหมู่บ้านนะครับ น้ำตรงนี้ถามว่ามาจากไหนนะครับเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังที่มาที่ไปของน้ำดีกว่าจากท่านผู้ใหญ่วันนี้เราอยู่กับท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยครับผมท่านผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวแล้วตรงน้ำตรงนี้นี่ น้ำฟรีไหมครับ
ฟรีครับ
อ่าทุกคนมารับนี่คือฟรีเนาะ
ฟรีครับ
ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ
มีค่าใช้จ่ายเป็นน้ำที่มาจาก เป็นประปาภูเขาครับ
ประปาภูเขา
ครับผมก็ เราต่อมาจาก ไอ้ ภูเขา น้ำที่มันออกจาก แหล่งน้ำธรรมชาติ
พูดง่ายๆเป็นเหมือนกับน้ำตกเนาะ
ครับ
ต่อมาเรื่อยๆระยะทางการต่อจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้นี่ ประมาณไกลไหมครับ
ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเมตร
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเมตร
ครับ
โอ้โห
สิบเอ็ดกิโลอ่ะ
สิบเอ็ดกิโลเลย
ครับผม
อืมใช้ท่อขนาดไหนครับต่อมา
ก็ สามนิ้วครับ
ท่อสามนิ้ว
สามนิ้วแล้วก็มาลดเป็นสองนิ้ว
อืม
ปลายทาง
เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ต่อมาเรื่อยๆแล้วแล้วพอพอต่อมาเสร็จปุ๊บถัดจากนั้นนะครับก็
เราจะเอาขึ้นถัง
ขึ้นถังพักไว้
จ่าย จ่าย ผ่านมิเตอร์ภายในหมู่บ้านครับ
อืม แสดงว่าเราลงทุนครั้งแรกแค่การซื้อท่อแล้วขุดฝังใช่ไหมครับ
ครับผมก็
อืม
ไม่ต้องสูบก็ใช้แรงโน้มถ่วง
เป็นแรงโน้มถ่วงของธรรมชาติเนาะเพราะว่าตรงนั้นมันสูงอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม สูงครับ
ของเรานี่คือเป็นตีนเขาอะนะครับถ้าพูดไปแล้ว อืมน้ำระดับน้ำเวลาที่เราดันมันดันขึ้นไปสูงมันดันขึ้นไปสูงประมาณกี่เมตรครับนี่
ถ้าระดับน้ำที่เช็คตาม จี พี เอส นะต่างกันเป็นร้อยเมตร
ร้อยเมตรเลยบ่
แต่ถ้าเอาสูงมากคือท่อที่เราต่อมันจะพังก็เลย เอาสูงประมาณนี้
อืม
มันสูงมากอ่ะมันมาไกลอ่ะเนาะ
ก็ ครับผม
มาไกล สูงสูง
แรงดันมันสูงอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมสูงมากเลย
อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับในหมู่บ้าน
สะอาดมาก ออกมาจากโขดหินเลย แล้วก็
เหมือนกับน้ำซับว่าไงนะครับน้ำที่มันผ่านชั้นหินผ่านอะไรมาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับผม
ก็แสดงว่าจะมีแร่ธาตุที่ที่อยู่ในชั้นหินอย่างเช่นน้ำที่เราดื่มโดยทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นน้ำจากบริษัทที่มันมีหินกรองแต่ตรงนี้คือมันมาจากชั้นหินเลยนะครับเนาะ
ครับผมสะอาด
ธรรมชาติสะอาด
พอสมควร
นะครับประมาณนั้นถ้าเกิดว่าเราจะสะอาดกว่านี้ก็ต้องไปกรองอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นแหละนะครับ
คือว่า กรองอีกครั้งหนึ่ง
แต่โดยทั่วไป
หรือไม่ก็เอาไปพักเนาะไปพักใส่บกไปถังน้ำพักให้มัน
อืม ใส่ถังไว้
ตกตะกอนนิด
แต่โดยทั่วไปชาวบ้านก็จะดื่มน้ำจากตรงนี้กันใช่ไหมครับ
ครับผม
ดื่มน้ำแล้วก็จะเป็นทั้งน้ำดื่มแล้วก็น้ำน้ำใช้ในครัวเรือนด้วย
สะอาดสะอาดมาก ใส่ รสชาติก็จะมีกลิ่นธรรมชาตินิดหนึ่ง
อืมเป็นเหมือนกับ
ครับ
อ่ารสชาติธรรมชาติเลยเนาะ
รสชาติธรรมชาติ
แล้วแล้วทีนี้ในหมู่บ้านนี่คิดหน่วยละเท่าไหร่ครับ
หน่วยละสองบาทครับ
สองบาท
สองบาท
สองสองบาทตรงนี้เราเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างครับ
ก็ เอาไว้บริหารจัดการคนที่ปิดเปิดคนเวลาท่อแตก แล้วก็ ระวังซ่อมบำรุงอ่ะ ต้องไปดู
อ๋อ
ระยะทาง
เก็บเอาไว้ซ่อมบำรุงเวลามันเป็นนั่นเป็นนี่ใช่ไหมครับ
ที่เหลือก็
อืม
พัฒนาในหมู่บ้านครับ
ครับผมก็จะเป็นเงินบำรุงพัฒนาหมู่บ้าน
ครับผม
ไว้ซ่อมบำรุงนั่นนู่นนี่เผื่อจะขยายทางน้ำอีกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้และที่สำคัญที่สุดน้ำตรงนี้ถ้ามันล้นนะครับถ้ามันล้นจากตรงนี้นะครับมันก็จะไหลลงบ่อครับลงสระตรงนั้นเห็นไหมครับ แล้วสระตรงนี้เขาจะทำการเกษตรนะหมู่บ้านก็จะมีการทำการเกษตรแต่ว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนครับก็เลยยังไม่ค่อยเห็นผลผลิตก็เก็บเกี่ยวแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีการปลูกนั่นปลูกนี่ขึ้นมาเหมือนกับ
กำลังเตรียม พืชฤดูหนาว
อ่าที่ผมเคยได้พามาดูก่อนหน้านี้ก็จะมีท่อประปาอะไร ต่อยาวเลยนะครับอันนี้จะก็ถือว่าเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ
ครับ
บางหมู่บ้านเขากว่าที่จะหาน้ำได้หมดเป็นล้าน
ยาก
<laughs> แต่หมู่บ้านนี้โอ้โหสบายเลยแต่ว่ามันก็อาจจะหมดเป็นล้านเหมือนกันอยู่มั้งถึงไหมครับการขุดท่อวางท่อนี่
ไม่ไม่ถึงประมาณ เจ็ดแปดแสนนี่นะ
เจ็ดแปดแสน
ครับ
งบประมาณตรงนั้นเราได้มาจากไหนครับ
ก็ได้มาจากมูลนิธิหลวงปู่สวงสนับสนุน
อ๋อ
ส่วนหนึ่งก็เป็น งบประมาณของ โครงการ ผ่านกองทุนหมู่บ้าน
ครับผม
ครับ
พอได้แบบนี้ก็ก็ถือว่ายั่งยืนเลยนะครับเนาะ
แต่ภาย ระบบภายในก็ขององค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษา ระบบ
อืม
จ่ายน้ำในหมู่บ้าน
หลายหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันนะครับมันก็ไม่เพียงใช่เพียงแค่ว่าหน่วยงานเดียวเท่านั้นและที่สำคัญที่สุดก็คือการร่วมแรงร่วมใจกันภายในหมู่บ้านนะครับเนาะ
ครับผม
การบริหารจัดการที่ดีนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับกับหมู่บ้านที่มีน้ำดื่มแล้วก็ เป็นผลพลอยได้ให้กับหลายๆหมู่บ้านข้างเคียงด้วยนะครับไม่ใช่แค่หมู่บ้านทับทิมสยามเพียงหมู่บ้านเดียวนะครับทั้งตำบลนั่นแหละนะครับ
ครับทางตำบล
ใครมาก็ได้นะครับ โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสร็จหรือยังลูกพี่นิว เสร็จแล้วบอกโอเคครับผมปิดฝาท้ายลูก